เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับจอง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กนะเรารู้จักยาวพี่น้อง บายคิงผักกางมุ้งครับ ไปเก็บนี้ก็พาจงมันต่อพี่น้องสำหรับ การลมไม้ยางพาราพี่น้อง ไร่ละหนึ่งแสนบาทครับ โอ้ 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 แม่ยกตายเลยพี่น้อง ลมไม้ยางพาราครับไร่ละหนึ่งแสนบาทนะครับ แม่ให้ดูโอ้ รากลึกมากพี่น้อง โอ้ ริมห้วยครับริมห้วย แม่รากคนลึกครับ แม่ดูพี่น้อง รากเกือบสองเมตรครับ ของเต้ครับของเต้ ต้นมันยาวครับแล้วก็มันอยู่ริมห้วยพี่น้อง ดินลำตาลครับ รากก็ลงลึกนะครับ รากลงลึกมากพี่น้อง เป็นดินทรายครับพี่น้อง โอ้ แม่ดูครับ อ๋อไม้เทพตารูพี่น้อง ไม่รู้ว่าต้นมันอยู่ไหนนะครับ โอ้ โอ้ แม่ต้นไม่ใหญ่ครับแต่ว่าโจทย์ลึกมาก โอ้ แม่ ตีกอไปเลยพี่น้อง นี่ครับหัวร่วมพี่น้อง คีบมาได้ตีตรงตามต้นครับเดินลากนะ คีบแล้วก็เดินลากมานะพี่น้อง นี่ครับ บางทีมานี่ก็ใช้วิธีการอ่า อุ้มนะพี่น้องอุ้มกับปลายอามครับแต่ว่า ถ้าใส่หัวร่วมนี่เราคีบมากับปุกกีได้เลยพี่น้องนี่ครับแล้วก็ลากมานะ ลากเดินไปนะ ก็ล็อกไม้ครับก็ล็อกไม้ เออ โอ้ ยกล้อครับยกล้อ หลักไม่ลงครับพี่น้อง น่าจะได้กุดนะ โอ้ เอาละครับ บรรเลงต้นใหญ่แล้วพี่น้อง กุดโกนครับ โอ้ บิ๊กไซครับบิ๊กไซ โอ้ บิ๊กไซครับพี่น้อง อือหือออกไม่ค่อยลงครับ โอ้ โอ้ เอาละครับตอนครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ อือหือ รอบนี้กุดโกนครับ อือหือ โอ้ แม่บอกเลยครับโยกตั้งกันพี่น้อง โอ้รากลึกครับ โอ้ แม่จูดปั๊บเลยพี่น้อง โอ้ แม่รากมันเยอะจริงๆครับ ยาวครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาอยู่โน่นพี่น้อง กิ่งน้อยครับ กิ่งน้อยมากครับพี่น้อง โอ้ แม่ร้องเลยครับพี่น้อง ปั๊มร้องครับ นี่ครับดูปลายพี่น้อง ไม้ฟืนน้อยครับ ไม้ฟืนน้อยพี่น้อง เพราะว่าต้นมันใหญ่นะครับ ลากเดินครับลากเดิน ขอรับขุดโคนแล้วพี่น้อง ไม่ขุดไม่ได้ครับ แต่ว่ารากส่วนมากนะรากส่วนมากจะอยู่ เป็นโจทย์นะเป็นรากแก้วพี่น้องรากฝอยด้านข้างนี่แทบจะไม่มีเลยครับ น้อยมาก อืม โอ้ ของเต้ของเต้ อ๋อ นี่ครับ สังเกตดูพี่น้องรากด้านข้างไม่มีครับส่วนมากจะลงล่างหมดเลยนะครับ เพราะว่าต้นมันสูงนะครับ ต้องฝังรากลึกพี่น้อง เรียบร้อยไหมครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ